ตี 5:54 นาทีค่ะคุณผู้ชมดูข่าวกันต่อเมื่อกี้เราไล่การเมืองไปแล้วใครที่เป็นคอการเมืองเดี๋ยวใจเย็นนะย่อยง่ายๆเล่าให้ฟังง่ายๆให้ฟังแน่นอนแต่ว่าอันเนี้ยขอพามาดูตรงสถานการณ์ชายแดนหน่อย
ฮะ อ่า ครับ
บ้านหนองจานก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตาตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตก
ฮะ
เออใช่
เยอะฉ่ำเลยไม่ใช่แค่ที่หนองจานที่นี่ก็หนักเหมือนกันนะคะแต่ว่าให้ดูบรรยากาศที่บ้านหนองจานก่อนค่ะเพราะว่าคนเนี่ยก็ยังมาแม้ฝนจะเทลงมาหนักขนาดไหนเพราะยังมาร่วมให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่บรรยากาศที่บ้านหนองจานโคกสูงของสระแก้วเมื่อวานนี้ค่ะคนไทยก็ถ้าเกิดดูนะวัยไหนอะกลางคนวัยกลางคนก็จะเดินทางมาจากแบบต่างจังหวัดด้วยต่างอำเภอด้วยใส่เสื้อหรือว่ามีสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงธงชาติไทยมาให้กำลังใจทหารตรงจุดประจำการบรรยากาศแบบนี้มันทำให้คึกคักนะเพราะว่าชาวบ้านที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขายของได้ปักหลักมาค้าขายมาเปิดร้านกันแบบต่อเนื่องเลย
อ่า
คุยกับชาวบ้านจากอำเภอวังน้ำเย็นที่สระแก้วค่ะ คุณปุญญวีรัตรวีจรัสสกุล ใส่ชุดไทยมาเลยนะ ชุดไทยมาให้กำลังใจทหาร นี่ไฮโซโบใหญ่สุดๆพี่เขาบอกแบบนี้
โอ้โห เออ นะครับ
เออ
เขาบอกว่านี่ถ้าฝนไม่ตกนะว่าย่อให้ดูแบบนี้เลยย่อให้สุดย่อให้สุดถ้าฝนไม่ตกจะมีคนใส่มามากกว่านี้อีกแต่นี่ก็เป็นฤกษ์งามยามดีใส่ชุดไทยมาทำไมนะพี่ก็วันนี้เป็นวันที่โอ้
โอ้โห ฮะ
เป็นวันที่คนไม่ดีหลุดพ้นจากตำแหน่งเอาเกาหัวแล้ว
อ๋อ
เกาหัวแล้วแล้วถามว่าเอ๊ะตอนที่รอนายกคนใหม่มาทำหน้าที่กลัวไหมว่ามันจะเกิดเหตุปะทะอะไร
อืม
พี่เขาบอกว่าไม่กลัวมั่นใจในกองทัพแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่ใส่ชุดไทยมาต้องแสดงออกให้รู้เพราะไม่อยากให้ประเทศไหนเคลมว่าชุดไทยเป็นชุดประจำชาติของเขาอีกลองฟังดูค่ะ
เลิกงามยามดี ที่คนไม่ดีหลุดจากตำแหน่งเย้ ไม่กลัวค่ะเพราะว่ามั่นใจในทหารค่ะมั่นใจในแม่ทัพมั่นใจในผบ.ทบ.เพราะว่าท่านก็ยืนยันมาแล้วจากแนวเขตสระแก้วท่านก็บอกว่าท่านจะทำเสา ทำรั้วนะคะ
ค่ะ
ท่านบอกเสเบิร์ตท่านก็ยืนยันมาแล้วแต่ที่มั่นใจสุดๆก็คือมั่นใจแม่ทัพภาคที่2นะคะ
อืม
มั่นใจในตัวบิ๊กกุ้งเมื่อกี้ที่เห็นชุดไทย2คนนะคะนี่มีพี่ปุญญวีอีกคนนึงคืออาจารย์ปาหนันชุดแดงๆน่ะคุณผู้ชมจากร้านเรือนสักคิ้วอรัญญประเทศสระแก้วก็ใส่ชุดไทยมาคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าไม่อยากให้กัมพูชามาเคลมชุดว่าเป็นชุดประเทศเขาอีกแล้วก็บอกว่าที่ใส่มาเนี่ยตั้งใจใส่ชุดไทยศิวาลัยมาจะบอกให้รู้ว่าชุดไทยทั้ง8แบบเนี่ยเป็นชุดไทยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยนี่แหละค่ะแล้วก็มีโบใหญ่ๆเป็นธงชาติไทยแบบนี้บอกให้รู้แล้วก็ไหว้ย่อเมื่อวานน่าจะหลายย่อเลยล่ะค่ะให้กับนักข่าวดูนะคะ
อุ๊ยกระเป๋าก็เก๋เห็น
อ่
ใช่เป็นกระเป๋า
ไหมฮะ
า
ลายธงชาติ
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต กระเป๋าก็เก๋แล้วโบนี่เรียงกันเลยนะฮะตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ไฮโซ
อ่า
ใช่
ครับ
โบใหญ่เดี๋ยวพี่กั้งกลับมาฝากสัก1หรือ2โบหน่อย
เอามาให้แบบให้น้ำแข็งได้ใส่บ้างนะ
เออ ช่วงนี้ธงชาติมานะ
<laughs> ใช
ใช่ใช่ใช่กระแส
่
ครับ
ธงชาติอีกหนึ่งคนก็มาเหมือนกันครับนี่คุณพี่ท่านนี้
ฮะ
อืม
พี่จันหนวดเขี้ยว
ใช่
พี่จันหนวดเขี้ยวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งต้องบอกก่อนนะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้มาจากสิงห์บุรีนะ
ครับ
มาจากสระแก้วนี่แหละเพราะว่าเป็นคนส้ระแก้วแต่ว่ารัก
โอ
แล้วก็ด้วยบุคลิกแล้วหนวดแล้วเนี่ยได้เลยก็เลยวันนี้ขอ
อ่า โอ้โห
cover เป็นพี่จันหนวดเขี้ยว
โอ้โห
จัดเต็มมาเหมือนกันนะ
คิง คือถ้าเกิดพูดถึงในพื้นที่ที่ผ่านมาเราก็จะมีคนดังมีท่านเปาเราเคยเห็นมีหนุมาน
ใช่ ถูกต้องเมื่อวานเป็นคิวของพี่จันหนวดเขี้ยวครับ
แล้วนี่ ค่ะ
ฝรั่งก็มาคนไทยก็มาแล้วถ่ายรูปกันขอเซลฟี่กันนี่เอายิ้มเลยยิ้มเลยโอ้คิ้วส่งตาตาส่งจมูกจมูกส่งปากปากส่งหนวดหนวดส่งหน้าหน้าส่งผมโอ้โหพี่สุดยอดมากเมื่อวานนี้นะฮะ
โอ้โห รับกันหมดเลย
รับกันหมดเลยแล้วนี่โอ้โหลายส่งลายสักต่างๆและดาบอีกฮะไขว้หลังมาแบบนี้นะพี่จันหนวดเขี้ยวท่านนี้คือพี่ชนพัฒน์ พ่วงญาติหรือว่าพี่หนึ่งอายุ58นะครับ เดินทางไปให้กำลังใจทหารที่แนวหน้าบ้านหนองจานที่โคกสูงสระแก้วแล้วก็มาถ่ายรูปกับชาวบ้านกับทหารครับ
นี่ฟึบฟึบ
นั่น
อ่า
เอาชักดาบโอ้ยพี่
คือพี่ทหารต้องก้าว
อ่าอ่า
ถอยออกหน่อยนึง
อ่า <laughs> ครับ
เบี่ยงหลบนิดหนึ่งนะฮะ เป็นคนนครนายกนะฮะแล้วก็มาทำกินอยู่ที่สระแก้วแต่ว่าพี่แต่งเป็นชาวบ้านบางระจันสิงห์บุรีเพราะอะไรพี่ชอบพี่อินและเป็นแรงบันดาลใจไงว่าคนในชุมชนในหมู่บ้านบางระจันเนี่ยเขารักปกป้องผืนแผ่นดินก็เหมือนกันเลยกับตอนนี้ที่คนไทยเนี่ยออกมาแสดง
อ๋อ อืม
โอ้ยโอ้ย
ตัว
อืม
คุณพี่ชักดาบออกได้แต่ว่าเอากลับเข้ายากครับก็เลยต้องให้ท้หารช่วยแน่นอนพี่กั้งของเราไม่พลาดซีนเด็ดนี้ฮะเมื่อกี้กับไฮโซโบใหญ่ไป
อ่าอ่า โอ ครับ
ใช่ใช่
แล้ว ขอกับพี่จันหนวดเขี้ยวด้วยนี่
โอ้ นี่ก็ชอบสีชุดพี่กั้งเหมือนกันนะ
เขียวตัดกับแดงนะฮะ
เป็นนักข่าวที่จี๊ดใจที่สุดเวลาลงพื้นที่
อืม
คุณผู้ชมครับที่เห็นบนหน้าจอนี้ไม่ได้ชวนโหวตว่าเขียวเข้ากับแดงไหมนะฮะ <laughs> คำถามพี่เบิร์ตคือเรื่องของส้มน้ำเงินกับส้มแดงนะ
เออเออเออครับ
เขียวแดงพี่กั้งกับพี่จันหนวดเขี้ยวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
ฮะ
ทีนี้สังเกตนิ้วซ้ายเห็นไหมเมื่อกี้ขาวๆ
อะไรอะแวบๆอะแวบๆอะ
ไอตอนดึงดาบหรือเปล่าหรือไง
นี่
นี่เขา เป็นแผลนักรบย่อมมีประสบการณ์
อ๋อ
อ๋อ
มีแผลที่นิ้วซ้ายพันด้วยผ้าก๊อซมาเป็นห่วงครับ
อ๋อ
นี่ฮะตอนจับดาบไม่แน่ใจว่าใหม่ๆหมาดๆหรือเปล่าตอนที่ชักดาบออกมาแต่ไม่น่าใช่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ
อ๋อครับ
พี่ครับไหนๆมาแล้วขอสักหนึ่งบทเพลง
โอ้โห
ได้สิน้องเพลงอะไรดีครับพี่อ้าวก็ต้องศึกบางระจันสิ
อ่า
เอาให้จบเพลงเลยได้ไหมล่ะพี่
โอ้โห
ไปฟังพร้อมกันฮะ
ศึกบางระจันจำให้มันพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสั่งไว้แต่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต ที่จะแทบ ต่อ ช่วยเรา
<laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ
พี่หนึ่งไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวมีพี่ชายผมร้องต่อได้พี่เบิร์ต
คุณเข้าใจหรือยัง
เออ
เวลากล้องมันจับไมค์มันจ่อ
ตื่นเต้นเหรอ
ก็เพลงชาติไทยยังร้องผิดเลยวันก่อน
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็บางอาจารย์อาจจะเนื้อเพี้ยนไปบ้าง นะมันนานแล้ว
เออ
ครับสุดท้ายก็ช่วยกันร้องประคองจนจบเพลงนะฮะ
ค่ะ
นี่คือพี่หนึ่งนะจันหนวดเขี้ยวที่ไปที่บ้านหนองจานเมื่อวานนี้
ครับ
วันนี้ล่ะวันนี้จะมีใครไปเดี๋ยว
เออ
ครับ
รอติดตามกันละกันนะฮะ ชาวบ้านหนองจานถ้ารอนางสีดาขอให้รอสักแป๊บเพราะว่าพี่น้ำแข็งยังอ่านข่าวอยู่ยังไม่สามารถแต่งองค์ทรงเครื่องได้
เออ
ครับ
รอสักครู่
ค่ะ
จะไปเมื่อไหร่ฮะ
ไปหาวันหยุดให้ได้ก่อนนะเที่ยงอ่านคนเดียวได้ไหมอะ
อ๋อโอเค ทางนั้นส่งกำลังใจไปก่อนนะครับยังมีชาวบ้านที่เดินทางมาจากบ้านทับไซที่จันทบุรีด้วยครับฮะ
เดี๋ยว คุณผู้ชมคิงน้ำแข็งเรียกอะไร
เออเออ ทอดมัน
ทอดมัน
ปลาเห็ด
ฮะ
ฮะ
จริง
จริงเหรอ
บางจังหวัดบางพื้นที่ก็เรียกปลาเห็ด
ก็เวลาพี่ฝากเราซื้อพี่ก็ฝากซื้อทอดมันตลอดไม่เห็นมีวันไหนพี่ฝากซื้อปลาเห็ดเลย
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมเขา
เออ
ใครเรียกปลาเห็ดกดหนึ่ง บ้านไหนเรียกปลาเห็ดกดหนึ่งเล่าต่อ
เออ
ตอนนี้ห่วงแทนแอดแล้วว่าต้องทำกี่โพ
ต้องทำกี่โพเนี่ยเดี๋ยวให้กดหนึ่งอีกแล้ว
เอาไป
มีกด1ปลาเห็ดกด2คือทอดมัน
ทอดมัน
โอเคกด3จับหลักร้อนอันนี้ลงกระทะแล้วนะฮะ
โอ้โหน่ากินว่ะ
ชาวบ้าน พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ฮะ
คุณสุนันทาใจบุญนี่นามสกุลบ่งบอกมากเลยว่าใจบุญสุนทาน
เออเออจริง
ครับ
หนึ่งในชาวบ้านทับไซครับเอาทอดมันน้ำหนัก100 กิโลกรัมมาทอดสดๆร้อนๆแจกชาวบ้านหนองจานเลยครับเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้อิ่มด้วยฟรีตลอดทั้งวัน2 วันก่อนเคยมาแล้วรอบหนึ่งครับก็เห็นว่าคนมากันเยอะมาให้กำลังใจแม้ว่าจะมีการประกาศกฎอัยการศึก
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ตามนะฮะเพื่อคุมพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เมื่อถามว่าในระหว่างที่กำลังรอนายกคนใหม่เนี่ยกลัวไหมจะเกิดความไม่สงบอะไรเกิดขึ้น ยอมรับว่ากังวลนะแล้วก็อยากให้ผู้นำเนี่ยคุยกันอยากให้คุยให้จบโดยเร็วเธอเองก็อยากให้การสู้รบเนี่ยสงบสุขเหตุการณ์คลี่คลายไม่อยากให้มีการประทะเกิดขึ้นอีกประชาชนจะได้ทำมาหากินต่อไปเปิดใจกับเลิฟระวีการแบบนี้ครับ
เราก็ไม่อยากให้ เป็นแบบเนี้ยเราก็อยากให้ดีกันนะคะ
อืม
อยากให้เขาคุยกันเคลียร์กันคือเราก็มีผลกระทบทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ไหมคะฝ่ายนู้นก็เราก็เห็นใจ
อืม
มันก็เหมือนพี่น้อง มนุษย์ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยกัน อืม
เราก็อยากให้เขาคุยกันให้เคลียร์กันได้ลงตัวไม่อยากให้เกิดการปะทะ อะไรที่ตอนเนี้ยอยากให้เคลียร์
อยากให้สงบ
อะไรใช่ค่ะใช่
อยากให้สงบสุขจะได้มาทำมาหากิน
ครับ
ขายทอดมันปลาเห็ดจับหลักร้อนลิงจับหลักหรือแล้วแต่จะเรียก
เออ
คุณมาเรียกปลาเห็ดของผมทำไม
ได้
เนี่ยบางคนบอกว่าปลาเห็ดอะไรเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินบางคนก็บอกว่าคนสุพรรณเรียกปลาเห็ดจ้า
อ๋อ
นี่เป็นไงเห็นไหม
เออแต่อันนี้น้ำแข็งว่าถูกสุดจะชื่ออะไรก็ตามก็อยู่ในท้องของเราทั้งหมดถูกต้องไหม
อะไร คือน้ำแข็งซื้อมากล่องอ่ะหมดกล่องนะผมอ่ะ
จริง
ผมชอบจริงๆ
ชอบมาก
ชอบมากนะครับทอดมันเนี่ย
เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูคือสมมุติว่ามันมีการสู้กันอีก
อืม
อาวุธที่จะนำมาใช้ ณเวลานี้นะ
ค่ะ
มองไปที่โดรนนะครับไม่ว่าเราเองหรือกัมพูชาล่ะแต่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมนะครับ
ใช่
ทาง สหายร่วมหลักสูตรผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะเขาเอาคลิปมาตอนที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูหรือว่า UAS เนี่ยรุ่น 4 นะครับ ท่านพลีชีพเพื่อพวกเราที่ปราสาทตาควายนะครับ
เปลวไฟแผดเผาไม่ทำลาย แม้ว่าสายโลหิต จะหลั่งไหล ดังพระราชมนูผู้เกรียงไกล ไม่ยอมแพ้แม้ภัยจะร้อนแรง บินสู่ฟ้าด้วยศักดิ์ศรีภาระนี้สำเร็จได้ทุกแห่งทำลายข้าศึกศัตรูให้สิ้นแรงปกป้องแผ่นแดนเกิดเข้ามา
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ฟีนิกซ์ไม่ใช่แค่เพียงตำนานแต่คือจิตวิญญาณนักรบไร้พ่ายครับ
ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอครับที่ศูนย์ฝึกผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจัดทำขึ้นครับเพื่อสดุดีเทิดเกียรติผู้กล้า และระลึกถึงสหาย UAS รุ่น 4 ทั้ง 3 นายที่ท่านได้สละชีวิตในการขับไล่ข้าศึกศัตรูครับและปกป้องผืนแผ่นดินณปราสาทตาควายเมื่อ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา คือ10 เอกกฤษดาน้อยโคตร10 เอกนพดลบุญเลิศ10 เอกจีรายุสิงห์อ้นนะครับ สังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ถึงแม้จะสูญเสียทีมฟีนิกซ์ไปแต่จะมีฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่สืบสานปณิธานต่อไปอีกเป็นร้อยเป็นพันในการปกป้องและพิทักษ์รักษาเอกราชผืนแผ่นดินไทยให้ยั่งยืนตลอดไปครับนี่ครับนี่คือหน่วยฟีนิกซ์ครับ เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับศูนย์ฝึกผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีกองทัพบกโดยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร ท่านทำพิธีมอบใบประกาศให้กับผู้สำเร็จหลักสูตรรุ่นที่ 6 แล้วก็บรรยายการฝึกหลักสูตรผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธี ให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 5 และคณะอาจารย์ที่มาศึกษาดูงานณกองกำลังนเรศวรนะครับแล้วก็ร่วมชมการทดสอบทิ้งระเบิดจากอากาศยานไร้คนขับของผู้เข้ารับการฝึกรุ่นที่ 6 ซึ่งการทดสอบคุณผู้ชมดูครับดูครับนี่ฮะการทดสอบการบินโดรนโจมตีทิ้งระเบิด มันจะต้องทำงานเป็นทีม
อืม
นะครับโดรนตรวจการเนี่ยไปก่อนฟืบ ล็อกเป้าพิกัดอย่างนี้อย่างนี้ซ้ายอย่างนี้ขวาอย่างนี้ลมอย่างนี้โดรนโจมตีเข้าตีครับเข้าทิ้งระเบิดคุณผู้ชมเพื่อความแม่นยำในการชี้เป้าหมายและการทิ้งระเบิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานและเสริมความพร้อมของกองทัพบกในการปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยต่อไปครับคุณผู้ชมครับ